ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่พี่ๆ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับพี่ มาพบเจอกันเหมือนเดิมนะพี่นะพี่โอ้มีหลากหลายเหมือนเดิมนะครับพี่อ่าแล้วก็มีพระบูชาด้วยครับพี่มีทั้งห้านิ้วและเก้านิ้วนะพี่นะพี่ครับ นี่ ห้านิ้วครับทรงเครื่องครับพี่พระบูชาหลวงปู่ดูครับ สวยมากอันนี้ห้านิ้วนะ ทรงเครื่องครับพี่ มีจานมีอักขระนะพี่นะหลวงปู่จานไว้นี่สวย นี่ครับ มีแป้งเจิมครับ นี่ มีเหรียญเปิดโลกครับพี่ สวยมากครับพี่ นี่ครับ องค์นี้พันห้าครับพี่สวยที่สุดเลย สวยมากครับเดิมๆเลยพี่ พันห้าครับพี่แล้วมีเก้านิ้วด้วย ครับพี่เก้านิ้ว เก้านิ้วนิ่งหูสวยมากๆเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับนิดหน่อยนะ นี่ครับพี่ องค์นี้เก้านิ้วครับพี่ นี่ครับพี่ พระพุทธเก้านิ้วมีจานนะเนี่ยอักขระจานครับหลวงปู่ดู นี่ครับสวยมากเลย นี่ครับพี่มีเหรียญเปิดโลกด้วยนะครับพี่นี่ครับ สวย นี่ครับ นี่ขอสามพันห้าร้อยนะพี่นะ นี่ครับ สวยจริงพี่ นี่ครับ จานเพียบเลยพี่ นี่ครับ สวย นี่ครับ นี่องค์พระยังสวยเลยพี่ นี่จี ครับในเรือหานี่ทองสุกปังเลยพี่สุกปังเลยเนี่ยสวยมาก พี่ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกครับสองเหรียญนี่ครับแล้วก็เหรียญเปิดโลก พี่อักขระเลขยัน จานเต็มองค์พระเลยครับสวยมากองค์นี้เก้านิ้วครับพี่ นี่ครับมีหลวงปู่ทวดนี่ครับสุดยอดเลยพี่สามพันห้าเก็บปลายทางบวกหนึ่งร้อยครับ นี่ครับ องค์นี้พันห้าครับนี่หลวงปู่ทวดด้านล่าง ปู่ดูครับสวย สวยครับพี่ เก็บปลายทางพระบูชาบวกหนึ่งร้อยนะพี่นะแพ็คอย่างดีครับแพ็คอย่างดีนะพี่นะ มาครับเดี๋ยวดูกันต่อ ดูกันต่อครับพี่ อันนี้มีดห้านิ้วนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ นี่ครับอันนี้ลายกงจักรนารายณ์ครับ ห้านิ้ว สวยมากครับ จานสวยๆเลย พันสาม มีพ่อเดิมครับ พันสาม อันนี้มีดขุดว่านห้านิ้ว นี่ครับพี่ถักเชือก สวยๆเลยครับจานสวยๆเลยพี่ นี่ครับ มีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับพี่ สวยมากเลยครับพี่พันห้า นี่ครับพันห้าครับ สวย หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ ไล่ไปเลยพี่ไล่ไปเลยนะ ครับ มีเก้านิ้ว อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อลุ่ง วัดหนองศรีนวลพี่อาจารย์พ่อเดิมครับ พี่ดูปอกก่อน นี่จานที่สวยเลย สวยมาก พี่ดูด้าม ด้ามมีตะกรุดฝัง นี่ตะกรุดสามดอก จานสวยเลยครับพี่ หลวงพ่อลุ่งพี่หลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวล เป็นอาจารย์หลวงพ่อเดิมนะ นี่ครับพี่พี่ดูครับอือหือ โคตรสวยเลยพี่ นี่ นี่ครับพี่ หลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลครับ ครับยาวเก้านิ้ว นี่เก้านิ้วครับ เก้านิ้ว เอาสองพันสามแล้วกันเนาะ สองพันสามยาวเก้านิ้วพี่ โคตรสวยเลย นี่รุ่นแรกเลยนะนี่รุ่นแรกท่านเลย สุดยอด พี่ครับมีหลวงพ่อหอมด้วยนะ นี่หลวงพ่อหอมมีสองตัวพี่ สวยมาก สิงตาไฟมีขวัญตัวที่หนึ่ง หลวงพ่อหอม นี่ครับ ตัวนี้พันห้า สวยมากครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท สิงพ่อหอมตัวที่สอง สิงตาไฟ สามขวัญ พันห้า ตัวนี้หลวงพ่อเดิมครับ สิงห์หลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับ สิงห์หลวงพ่อเดิมครับ ตัวนี้สองพันห้าร้อยบาท พี่เจ้าพี่โทพี่อะไรมานะ มีงาแกะครับพี่นี่งาแกะ รูปเหมือนครับหลวงปู่ทิมวรหารไร่ องค์นี้พันห้าครับ สวยมากครับ นี่เขี้ยวหมูตันหกร้อย พระเครื่องเก็บปลายทางกระบอกห้าสิบนะ นี่เขี้ยวหมูตันหกร้อยครับ พี่มีรูปถ่ายหลวงพ่อเดิม สวยมาก นี่ครับ มียันด้วยด้านหลังครับ หกร้อย ตัวนี้ครับ สิงห์สามขวานเลี่ยมเงินครับพี่หลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับสามพันบาทครับพี่เลี่ยมเงิน เก่าสวย พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มานะพี่นะ พี่นี่หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เป็นเหรียญรุ่นแรกครับพี่เก่ามาก นี่ เลี่ยมเงินนะครับ สวยมากครับสองพันห้า สองพันห้าครับ พระผงสุพรรณพี่ เลี่ยมเงินนะครับ นี่ สวยมาก นี่สวยมาก สองพันห้า สองพันห้าพี่สวย สวยครับ นี่พระนารายณ์ สี่กร ทองดอกบวบ โอ้สวยครับ แล้วเก้าร้อยครับพี่ เก้าร้อย สวยจริงครับสวยจริงครับพี่มีตะกรุดหางช้าง ครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นแผ่นทองก็เป็นยันพี่ตรงกลางเนี่ย พี่หางช้างเขาขายนับเส้นเลยนะเส้นละสองร้อยสองร้อยเขาขายกันน่ะ นี่ แต่ผมขายหกร้อยหมดเนี่ย หกร้อย พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาครับพี่ พี่พระปิดตาทรงเครื่องกุรัตนะ นี่รัตนะปิดตาทรงเครื่องสวยมากเลยครับเป็นพระกุ หกร้อย นี่พระกิ่งครับพี่ นี่ครับก็เป็นพระพรหม กิ่งดังด้วย หกร้อย นี่เขี้ยวเสือแกะปิดตา นี่สวยนะพี่สวย นี่พ่อเดิมพี่ปิดตาพ่อเดิมเป็นเขี้ยวเสือแกะ โอ้สวยมาก สวยตัวเนี้ยพี่ เรียกเก้าร้อยแล้วกันเนาะพันกว่าบาทไม่ขายขายเก้าร้อย ขอกำไรร้อยเดียวเนี่ยฮะ เอากำไรร้อยเดียว สวยจริง สวยจริงจ้ะพี่ นี่เหรียญหลวงพ่อเกษมครับ หกร้อย พี่ เจ้าสัวลงยาหลวงปู่บุญนี่สวยมาก นี่มีจานด้วยเห็นไหม นี่ครับ สวยสุดๆเลยพี่ ปู่บุญ นี่ เอาเก้าร้อย เก้าร้อยครับ หลวงปู่หมุนครับพี่ นี่เหล็กน้ำพี มีโค้ด หกร้อย หลวงพ่อแช่มครับ นี่หลวงพ่อแช่ม วัดฉลองปีหนึ่งสอง หกร้อย พี่คุณแผนมันกลาง พายคู่ พี่ดูก่อนดูเนื้อหาก่อน อือหือ โคตรมันเลยเนื้อหาจัดจ้านพี่อือหือ หกร้อย หกร้อยพี่แล้วมีขุนแผนทรงพลใหญ่โอ้โห นี่ บันกลาง สวยจริง โหเม็ดแร่ นี่ สวยมากครับพี่ หกร้อย มีเหรียญพอสดมาปากน้ำด้วยนะ นี่ปีสองพันห้าร้อยรุ่นพัฒหารเพน ยอดนิยมนะพี่พอสดปากน้ำ หกร้อย อี พี นี้เท่านี้ก่อนนะพี่นะแล้วพบเจอใน อี พี ต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋า กราบสวัสดีนะครับพี่